ในเดือนแห่งความรักแบบนี้นะคะ ประมูลรถไปเป็นของขวัญให้กับคนพิเศษกันไหมคะ ในงานประมูลรถสวยคัดพิเศษสภาพนางฟ้า ครั้งที่ ห้าสิบหก พบกับรถพร้อมใช้งานสภาพดีตัวรถสวยภาษีไม่ขาดการันตีเลขไมล์ ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วม ไปชมตัวอย่างความงามกันได้เลยค่ะ Mitsubishi Pajero Sport ใหม่มาพร้อมกับนิยามคำว่า Elevate Your Journey
ยกระดับการเดินทางของคุณให้สูงยิ่งขึ้นกับอีกระดับขั้นของการดีไซน์ รถอเนกประสงค์ที่เปี่ยมไปด้วยสมรรถนะ รูปลักษณ์โฉบเฉี่ยว ทันสมัย ระบบความปลอดภัยครบครัน พร้อมเผชิญทุกสภาพถนน ด้านภายในมีทุกอย่างให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นจอเครื่องเสียงขนาดใหญ่ พร้อมระบบนำทาง พวงมาลัยสี่ก้านมัลติฟังก์ชัน และครูซคอนโทรล เบาะปรับไฟฟ้าและปุ่มสตาร์ท
Mitsubishi Triton ใหม่กระบะที่ฉีกกฎรูปแบบของความเป็นกระบะให้โดดเด่นแบบ เอส ยู วี ภายใต้แนวคิดแกร่งลุยทุกอุปสรรค
การดีไซน์ภายนอกสะท้อนความแกร่งด้วยไฟหน้าแบบใหม่ Bi แอล อี ดี Projector พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ทะยานไปได้ทุกที่ด้วยเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว พ่วงด้วยเทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า ภายในกว้างขวาง เบาะนั่งโอบกระชับทุกสรีระ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบ Cruise Control
Isuzu D-Max Highlander พลานุภาพพลิกโลก
ภายนอกออกแบบใหม่หมดทุกมุมมองด้วยแนวคิด Bold but Emotional ตัวรถมีมิติใหญ่ขึ้นให้ความรู้สึกทรงพลังและแข็งแกร่งมากขึ้น ไฟหน้าและไฟท้าย แอล อี ดี เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power ขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร ที่มีพละกำลังให้ใช้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า พร้อมความสะดวกสบายกับเกียร์ออโต้ หก สปีด
Mitsubishi Mirage Make Life More Fun
รถซิตี้คาร์ขนาดเล็กกระทัดรัดใช้งานคล่องตัวในเมือง รูปลักษณ์ภายนอกโดดเด่นด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบห้า นิ้ว ภายในตกแต่งด้วยสี Piano Black พวงมาลัย สามก้านมัลติฟังก์ชัน ระบบเครื่องเสียงพร้อมระบบนำทางแบบใหม่ด้วยจอภาพแบบทัชสกรีน หกจุดห้า นิ้ว ตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองได้ถึงขีดสุด
ปลุกความกล้าในตัวคุณใช้ชีวิตไปให้สุดกับ Honda บี อาร์ วี Active Sport Crossover
แค่การได้ขับรถเที่ยวเล่นพักผ่อนออกไปหากิจกรรมทำในวันหยุด ปลุกความกล้าท้าทายตัวเอง ออกไปใช้ชีวิตให้สุด Honda บี อาร์ วี Active Sport Crossover คือรถที่จะปลุกความกล้าในตัวคุณ พาชีวิตไปให้สุด เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่มากับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า พร้อมเกียร์ ซี วี ที และยังรองรับพลังงานทางเลือก อี แปดห้า ดีไซน์ทันสมัย สไตล์ Honda ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ เครื่องเสียงระบบสัมผัส และที่เก็บสัมภาระด้านหลังขนาดใหญ่จุใจสายเดินทาง ตอบโจทย์สโลแกน How Brave Are We ให้ความกล้าพาชีวิตไปให้สุดในทุกเส้นทางที่คุณกำหนดเอง
ชมและทดลองขับในวันเสาร์ที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกา และประมูลจริงในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกา เป็นต้นไป ณ สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋าย เคาะปุ๊บอนุมัติปั๊บไปกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทเช็ควงเงินก่อนประมูลได้ที่นี่เลยค่ะ และอย่าลืมมาประมูลกันเยอะๆนะคะ